โอเคสวัสดีครับพี่ๆนี่มาพบกับผมเหมือนเดิมครับหมีรังสรรค์สวยเองมี YouTube หมีรังสรรค์ ID Line ผมก็ 0843243368 นะครับวันนี้ผมได้หลวงปู่เจียม เป็นเหรียญมาให้ชมนะครับพี่ๆผมได้เหรียญปี 30 มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ เหรียญปี 30 เนี่ย จะมี หลายบล็อกอยู่ครับแต่ผมยังได้มาไม่ครบบล็อกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกห่วงเชื่อมครับใช่พี่ ใช่ครับเนี่ยเป็นมีห่วงเชื่อมด้วยนะครับแล้วห่วงเชื่อมทรงนี้จะสวยรุ่นประสบการณ์นะครับ เป็นห่วงเชื่อมเอาตกพารวบ เป็นห่วงเชื่อม หลังเหมือนหลังวงเดือนด้วยนะเป็นเส้นๆเป็นสักๆวงเดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ยวงเดือนเขาจะมีเส้นแต่ลงกล้องผมเห็นเส้นอยู่นะ แต่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่วงเดือนมีหลังวงเดือนด้วยมี หลัง เนี่ยแล้วก็มีแบบนี้ น่าจะมี2บล็อกนี้หรือเปล่านะปี30หรือมีอีกบล็อกหนึ่งก็ไม่รู้นะ น่าจะมี2บล็อกนี่แหละครับสีมาเล็กแล้วก็จะมีรูปไข่ด้วย ปี30เหรียญจะหนาดู เหรียญจะขนาดเท่าเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ กล้องไม่โฟกัสซะงั้น เนี่ย เป็นเหรียญจะพอดีครับจะเลี่ยมถ้าเลี่ยมกรอบเงินเลี่ยม กันน้ำไว้ใช้เนี่ยพอดีเลย มี2บล็อกนะครับปี30ยังไม่เจอเก๊นะครับพี่ๆยังไม่เจอเก๊นะครับเหรียญปี30ไม่ต้องห่วง เช่าได้ถ้าเห็น เหรียญปี30รุ่นนี้จะมีตอกพศอยู่ข้างหลังนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเจอเก๊ แต่จะมีหลายบล็อกหน่อยราคายังไม่แพงนะครับพี่ๆจับต้องได้หลักร้อยอยู่แต่พุทธคุณสุดยอดครับประสบการณ์ผ่าน โชคโชน ปี30เมื่อปีที่แล้วหรือเมื่อปี2ปีที่แล้วหรือเปล่าเมื่อปีที่แล้วแล้วมั้ง พี่ๆที่อยู่เป็นทหารที่ภาคใต้เขาเลี่ยมทองห้อยขับรถเขาเป็นทหารผ่านขับรถผ่านระเบิดรัวตุ้ม ก็เขาถ่ายเขาตั้งกล้องหน้ารถไปเขาก็แคล้วคลาดมาได้เพราะเหรียญหลวงปู่ปี30รุ่นนี้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วเมื่อคืนมีพี่ๆข้าราชการ ทหาร หนึ่งท่านนะครับ ได้ ทักมาเช่าพระตะกรุดปี49กับผมไปหนึ่งเส้น ผมก็ได้โทรไปคุยกับแกแกก็เลยเล่าว่า แกเป็นคนสระแก้ว เป็นไป ปฏิบัติงานที่ชายแดนภาคใต้ โดนระเบิดโดนยิงแกว่าแคล้วคลาดได้เพราะบารมีของหลวงปู่ แกก็มาเช่าอีกหนึ่งเส้นไปกับผมแต่เส้นที่แกประสบการณ์ แกก็บอกว่าแกให้ลูกน้องไป แกก็เลยมาหาใหม่หนึ่งเส้น เนี่ยตะกรุดเหรียญหลวงปู่นี่ก็ได้นะครับหลวงปู่เสกไว้ให้แล้วครับทันหลวงปู่ด้วยอันนี้ก็ปี44รุ่นประสบการณ์ นี่ประสบการณ์ดีเหมือนกันนะครับพี่ๆหลักร้อยยังสวยอยู่ ใครสนใจก็ทักไปได้46สีอะไรเช่าได้ครับทันหมดที่ผมเอามาลงให้ชม หลวงปู่มรณภาพปี49นะครับพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญปี44หันข้าง สร้าง 2,000 เหรียญนะผมไปซื้อมาแล้วสร้าง 2,000 เหรียญแต่จะเจอทั้งสวยและไม่สวยนะครับพี่ๆดูแบบนี้ก็ จุดด่างจุดอะไรบ้างเหรียญนี้สวยอยู่เนี่ยเหรียญนี้สวย เหรียญนี้สภาพรุ่งๆเลยนะครับพี่ๆเหรียญไหนมาสวยเหรียญนี้ ก็สวยอะ รุ่งๆเลยนะครับพี่ๆ ก็ยังไม่แพงนะครับปี30แต่ก็ ยังไม่แพงแต่ก็หาไม่ง่ายนะครับสภาพสมบูรณ์สภาพสวยๆนี่องค์นี้เพราะว่าจะไปเลี่ยมทองหนึ่งองค์ เลี่ยมไว้ติดตัวหนึ่งองค์นะครับนี่เหรียญหงเชื่อมเลยนะครับพี่ๆ ไม่รู้จะเข้าพอดีกรอบได้หรือเปล่าหรือช่างจะทำได้หรือเปล่าหรือคอยดู ว่าเขาทำได้ไหม ประสบการณ์นี่สุดยอดเลยนะครับเหรียญหลวงปู่แต่ละรุ่นเกือบทุกรุ่นเลยนะครับมีประสบการณ์ นี่พระคาถาของหลวงปู่ด้วยนะครับ ท่อง บูชาหลวงปู่เจียมอติสโยจังหวัดสุรินทร์ ก็เกิดถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ID Line 084 324 3368 MEE 141991นะครับผมหมี รังสรรค์ยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่าน โอเคครับวันนี้ผมก็มานำเสนอได้ให้พี่ๆได้ชมกันแค่นี้เดี๋ยวจะพยายามลงเหรียญหลวงปู่เรื่อยๆนะครับพี่ๆเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่เจียมอติสโย โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ